สวัสดีค่ะคุณผู้ชมนะคะ กลับมาพบกับพี่นกน้อยเช่นเคยนะคะ ที่บ้านนกน้อยบอนสีค่ะ และวันนี้นะคะ พี่นกน้อยมีบอนสีสวยๆนะคะนำมาแบ่งปันให้กับคุณผู้ชมที่ชื่นชอบนะคะ แล้วก็มีใจรักนะคะ ในการเลี้ยงบอนสีกันเหมือนเดิมเลยนะคะโอ้มีมากมายแล้วก็หลากหลายชนิดหลากหลายสายพันธุ์เลยนะคะคุณผู้ชม แล้วก็แบ่งปันกันในพาราเบาๆเลยสำหรับวันนี้นะคะ ใครที่ยังไม่มีนะคะ ใครที่อยากจะเก็บวันนี้เก็บได้เก็บเลยนะคะคุณผู้ชมก่อนอื่นนะคะ พี่น้อยแจ้งค่าจัดส่งกันก่อนนะคะ ค่าจัดส่งยังเหมือนเดิมค่ะคุณผู้ชมนะคะ1 ถึง 3 ต้นนะคะ ในแบบโอนนะคะ พี่น้อยคิดแค่ 50 บาทค่ะคุณผู้ชม แล้วก็ในแบบปลายทางจะอยู่ที่ 70 บาทนะคะ แล้วก็จะส่งโดยไปรษณีย์ไทยนะคะ จะส่งให้แบบ EMS เช่นเคยค่ะคุณผู้ชมนะ รอบนี้ EP นี้จะส่งให้เช้าวันจันทร์ที่ 7 กรกฎาคมนะคะ 2568 ค่ะคุณผู้ชมนี่นะคะ แล้วก็ก่อนจะลงรายละเอียดนะคะ พี่น้อยขอฝากช่อง YouTube ด้วยนะคะ ฝากกดติดตามนะคะ กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการจัดทำคลิปนะคะ กดไลค์ใต้คลิปก็ดีใจแล้วนะคะคุณผู้ชมกดเยี่ยมนะคะ กดเยี่ยมกดให้หัวใจอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ดีใจแล้วนะคะคุณผู้ชมเนาะก็ยังมีคนติดตามแล้วก็ยังมีคนนะคะ คอย ชมคลิปของพี่นกน้อยอยู่นะคะ ก็จะรู้สึกดี ก็ขอกำลังใจตรงนี้ด้วยนะคะ ฝากช่อง YouTube ด้วยนะคะคุณผู้ชม นะคะ แล้ววันนี้นะคะ มีอะไรมาแบ่งปันกันบ้างดูกันเลยค่ะ ประมาณนี้นะคะคุณผู้ชมนี้ค่ะ นี่นะคะ พี่น้อยนำมาแบ่งปันกันนี่นะคะ ท่านใดชอบแบบไหนนะคะ ต้นไหนกระถางไหนนี่เลยค่ะคุณผู้ชมนี้นะคะ ประมาณนี้นะคะ ก็สามารถนะคะ โทรและแอดไลน์นะคะ ได้ที่ 065 นะคะ 332 5515 ค่ะคุณผู้ชมนะคะ สามารถโทรสอบถามกันได้นะคะคุณผู้ชมเนาะยังคิดถึงกันเหมือนเดิมนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวพี่น้อยลงรายละเอียดกันนะคะ เราไปเริ่มกันที่กระถางแรกกันเลยค่ะคุณผู้ชม กระถางแรกค่ะ วันนี้เราพามาชมหลวงราชเสน่หานะคะ สวยงามมากๆ ต้นใหญ่ไซโตนะคะคุณผู้ชมนี่เลยต้นนี้นะคะ น้องเป็นไม้นอกตู้นะคะคุณผู้ชมสวยมากๆนะคะ หลวงราชเสน่หานะคะ หลายท่านรู้จักเป็นอย่างดีเนาะ ใบหนาก้านโตนะคะนี่เลย ก้านใหญ่อวบอ้วนสมบูรณ์เลี้ยงง่ายนะคะ มาในไซส์8นิ้วค่ะวันนี้เนาะให้ไปในพาราเบาๆนะคะคุณผู้ชม อันนี้ใบใหม่นะคะ จัดจ้านในย่านนี้เลย นะคะ เป็นไม้เก่านะคะ ช่วงนี้ คนชอบเนี่ยสะสมได้ทุกรูปแบบนะคะ ทั้งไม้เก่าและไม้ใหม่นะคะคุณผู้ชม อันนี้เลี้ยงง่ายมากๆนะคะ ต้นนี้กระถางนี้ค่ะ เปิดที่นะคะ เป็นกระถางแรกของคลิปนี้เนาะพี่น้อยให้ในราคาเบาๆจริงๆนะคะ แบ่งไปที่ 130 บาทนะคะคุณผู้ชมกระถาง8นิ้วนะคะ ให้ไปเลยนะคะ เป็นกระถางแรกค่ะแล้วก็ทางด้านนี้เป็นกระถางต่อมานะคะไปที่ มนลับแลนะคะมนลับแลจะเป็นไม้โทนเข้มๆนะคะใบไทยกระดูกเข้มแบบนี้เลยนะคะ สวยๆเลยค่ะคุณผู้ชมแล้วก็ยิ่งโตเนี่ยกระดูกเนี่ย ตามริ้วลายบนพื้นใบของเขาเนี่ยจะเข้มและจะนูนขึ้นจะเป็นสีดำเลยนะคะนี่มนลับแลนะคะคุณผู้ชมมีมาแบ่งอีกหนึ่งกระถางแล้วก็ทางด้านนี้ หลอดใหม่นะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวพี่น้องน้อยยกให้ดู ชุบ หลอดใหม่นะคะก็แทงขึ้นมาแบบนี้เลยนี่นะคะ เดี๋ยวอันนี้น่าจะได้อัพแล้วล่ะเพราะว่าเขาอยู่ในกระถาง6เขาจะไม่สบายตัวแล้วนะคะ รู้สึกเขาจะใหญ่โตมากเลยนะคะมนลับแลนะคะ ต้นนี้นะคะคุณผู้ชมต้นนี้กระถางนี้เนาะพี่น้อยแบ่งปันในพาราเบาๆนะคะวันนี้แบ่งไปเลยใครอยากได้อยากเลี้ยงนะคะ100 บาทค่ะคุณผู้ชมนี่นะคะหน้าไม้สวยๆแข็งแรงแข็งแรงแบบนี้นะคะ รับกันไปเลยค่ะคุณผู้ชมนะคะ มนลับแลนะคะ100 บาทค่ะ ต้นนี้เป็นสายลูกไม้นะคะคุณผู้ชมใครที่ชอบลูกไม้นะคะหน้านี้เลยนะคะ โอ้โหสวยมากนะคะใบน้องเนี่ย จะมีการผสมผสานนะคะเนาะ ละมุนนะคะด้วยสีเหลืองละมุนละมุนนะคะมีสีเขียวมีสีขาวนี่ กัดสีนะคะแล้วก็มีป้ายอยู่บนพื้นใบนี่ชมพูกำลังมาตรงกลางสะดือนี่นะคะคุณผู้ชมเนี่ย สวยมาก ความมหัศจรรย์ของบอนสีนะคะคุณผู้ชมไม่ได้หยุดอยู่แค่นี้เนาะสายลุ้นนะคะใครอยากได้ลูกไม้ต้นนี้กระถางนี้นะคะมาในไซส์5นิ้ว นี่แบบนี้เลยนะคะ ให้ที่70 บาทค่ะคุณผู้ชมนะคะกระถาง5นิ้วนะคะรับไปเลยที่70 บาทค่ะ ต่อกันทางด้านนี้นะคะเป็นราหูอมจันทร์นะคะคุณผู้ชมหลายท่านรู้จักเป็นอย่างดีเช่นเดียวกันเป็นไม้เก่าๆเนาะแต่สวยนะคะต้นนี้เริ่มกัดสีแล้วนะคะนี่เลย สวยๆเลยนะคะแล้วก็ความอุดมสมบูรณ์ของเขานี่นะคะแข็งแรงใบกระดุกกระดิกแบบนี้เลยนะคะแข็งแรงไม้นอกตู้เนาะนี่ค่ะใบใหม่หลอดใหม่แทงมาแล้วนะคะเดี๋ยวกลาง ความอุดมสมบูรณ์จะเพิ่มมากขึ้นฟอร์มจะสวยมากขึ้นนะคะต้นนี้กระถางนี้นะคะแบ่งไป ให้ที่50 บาทค่ะคุณผู้ชมนะคะบอกแล้วว่าวันนี้ เบาจริงๆนะคะใครอยากได้จะเก็บ สวยมากๆเลยกระถาง5นิ้วนะคะไม่ใช่4นะคะคุณผู้ชมเนาะเราแบ่งไม้ไซส์ใหญ่กันเลย นะคะ50 บาทนะคะราหูอมจันทร์ค่ะ ต่อที่ต้นนี้กระถางนี้กันต่อนะคะหลายท่านนะคะถามหาแล้วก็ตามหากันด้วยนะคะสำหรับต้นนี้ทองอำไพนะคะพี่น้อยมีกระถางเดียวนี่นะคะคุณผู้ชมหน้าไม้แบบนี้ สวยๆเลยนะคะ ทองอำไพนะคะคุณผู้ชมสวยมากต้นนี้กระถางนี้ นะคะกำลังตามหากันเลย นะคะสวยนะคะนี่ สวยๆเลยนะคะต้นนี้กระถางนี้เนาะแบบนี้เลยนะคะมาในไซส์6นิ้วนะคะแบบนี้นะคะ แข็งแรงนะคะคุณผู้ชมแบ่งที่ ให้เลยนะคะที่ 30 บาทนะคะมีต้นเดียวกระถางเดียวนะคะทองอำไพค่ะคุณผู้ชมนี่เลยนะคะทางด้านในค่ะโอ้โหมาต่อที่พรเจ้าสัวนะคะหน้าสวยๆดูเปิดหน้าไม่เหมือนกันเลย3ใบ3หน้านะคะสวยมากอันนี้เป็นไม้นอกตู้ค่ะคุณผู้ชม แนะนำนะคะมือใหม่เลยนะคะจัดได้จัดนะคะราคาเบาด้วยพี่น้อยให้แค่100 บาทนะคะพรเจ้าสัวหน้านี้ค่ะคุณผู้ชม แล้วก็มาในไซส์นะคะนี่แล้ว6 นิ้วแล้วนะคะอัพให้ที่6เลยนี่นะคะ นี่ก้านใบแข็งแรงและสวยมากๆนะคะต้นนี้100 บาทนะคะพรเจ้าสัวค่ะคุณผู้ชมเนี่ยอยากได้ไหมนะคะนี่เลยนะคะ1-3 ต้น ค่าส่งแบบโอนก็แค่50 บาทนะคะแต่ว่าถ้าเก็บปลายทางก็70 บาทนะคะคุณผู้ชม พรเจ้าสัวหน้านี้นะคะ100 บาทค่ะคุณผู้ชมนะคะสวยมากนะคะ เอาละค่ะเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆนะคะเรามาถึง ต้นนี้กระถางนี้นะคะน้องมีชื่อว่าทรัพย์ประสานค่ะคุณผู้ชมสวยมากๆนะคะนี่เลยเพิ่งจะได้มาและสวยจัดๆนะคะ ใบดกใบเยอะหลอดใหม่แทงขึ้นมานะคะนี่เลยหน้าชมพูเยอะๆหน่อย นะคะจะปนเหลืองปนเขียวนะคะนี่เลยนะคะทรัพย์ประสานนะคะมาในไซส์6 นิ้วค่ะคุณผู้ชมแบบนี้เลย นี่ใบใหม่ก็มาแล้วนะคะสวยงามมากๆนะคะ มีต้นเดียวกระถางเดียวนะคะคุณผู้ชมนะคะ ขอ แบ่งที่พารานะคะทรัพย์ประสานนะคะพี่น้อยแบ่งที่250 บาทนะคะมีต้นเดียวและกระถางเดียวด้วยนะคะดูเม็ดสี นะคะ ชื่อดีชื่อเพราะ ชื่อเพราะมากๆนะคะแล้วก็ชอบนะคะเป็นมงคลด้วยนะคะทรัพย์ประสานค่ะคุณผู้ชมนะ นี่เลย250 บาทมาในไซส์กระถาง6 นิ้วค่ะถ้าท่านใดสนใจนะคะจะขอดูรูปเพิ่มเติมหรือว่าจะให้ถ่ายเป็นวิดีโอนะคะทักเข้ามาหรือว่าโทรมาเข้ามาสอบถามได้นะคะที่065นะคะ332 5515ค่ะคุณผู้ชม อ้าวมากันต่อที่เหนือดวงค่ะคุณผู้ชมดูลักษณะใบแล้วก็รู้นะคะว่าน้องมีอายุอยู่แล้วนะคะไม้ลงหัวแล้วนะคะคุณผู้ชมพี่น้อยคัดมาให้ดูเลย สวยมากป้ายทีนี้เกือบเต็มใบค่ะคุณผู้ชมเนี่ยเหนือดวงนะคะ สวยๆเลยนะคะเลี้ยงนอกตู้สบายค่ะคุณผู้ชมแบบนี้ นะคะแล้วก้านเบ้อเร่อเทอเลยนี่นะคะอู้สวยมาก คุณผู้ชมดูนะคะ ดูให้สบายใจค่ะคุณผู้ชมนะถูกใจแล้วค่อยรับน้องกันไปนี่นะคะ เหนือดวงนะคะคุณผู้ชมนี่ใบใหม่ แจ่มจึ้งมากนะคะ หลอดใหม่แอบแทงขึ้นมานี่ค่ะคุณผู้ชมดูนะโอ้โหแล้วดูต้น ดูลำต้นดูเป็นกอแบบนี้นะคะความสวยมากนะคะไม้กระถางนี้นะคะมาในไซส์6 นิ้วนะคะ เหนือดวงนะคะคุณผู้ชมนี่ สวยมากๆเลยนะนี่เลยสวยมากนะคะพี่น้องน้อยแบ่งปันค่ะคุณผู้ชม อันนี้นะคะเหนือดวงนะคะจะเป็นราคารวมส่งให้นะคะ อยู่ที่ 300 บาทนะคะคุณผู้ชมจะส่งให้ฟรีนะคะนี่เลยนะคะเหนือดวงจะส่งฟรีนะคะนี่ค่ะคุณผู้ชม มีต้นเดียวกระถางเดียวด้วยนะการเนี่ยอวบอ้วนสมบูรณ์เนี่ยดูเอาเลยนะคะ ใครไวใครได้นะคะคุณผู้ชมเนาะ300 บาทเหนือดวงนะคะพี่น้องน้อยจะส่งให้ฟรีค่ะคุณผู้ชม มาต่อที่ต้นนี้กระถางนี้นะคะบับเบิ้ลบีนะคะคุณผู้ชมเนี่ยใครที่ยังไม่มีนะคะสีเขียวเลมอนนะคะสวยมากๆเลยนะคะ บับเบิ้ลบีนะคะน้องมีชื่อว่าบับเบิ้ลบีนะคะสวยๆเลยเนาะนี่เลย นี่ก็ใบดกใบเยอะนะคะคุณผู้ชมการทิ้งใบ เป็นเรื่องธรรมชาตินะคะคุณผู้ชมเนาะทิ้งใบแล้วเขาก็จะมีหลอดใหม่ขึ้นมาแบบนี้ค่ะเนี่ยเป็นธรรมชาติของบอนสีเนี่ยค่ะคุณผู้ชมนี่นะคะ เนี่ยพี่น้อยเอาออกให้ดึงเลยแล้วกันเนาะนี่นะคะนี่นะคะ บับเบิ้ลบีนะคะมาในไซส์กระถาง6 นิ้วค่ะคุณผู้ชมนะคะนี่เลยหน้าสวยๆแข็งแรงแข็งแรงแบบนี้เลยนะคะมองแล้วสบายตานะคะบับเบิ้ลบีเนาะเพราะว่าสีเขียวเลมอนเนี่ยมันเป็นอะไรที่ นะคะคุณผู้ชมต้องมีหนึ่งสวนเนี่ยต้องมีหนึ่งกระถางละสีแบบนี้นะคะ วันนี้พี่น้อยให้ราคาเบาๆนะคะรวมส่งเช่นเดียวกันนะคะ250 บาทจัดส่งให้ฟรีนะคะคุณผู้ชม บับเบิ้ลบีนะคะมีต้นเดียวและกระถางเดียวค่ะนะคะ มาถึงทีเด็ดของเราวันนี้นะคะมาถึง ศิลาหุ้มทองนะคะหน้าม่วงนะคะคุณผู้ชมพี่น้อยชอบหาอะไรแปลกๆมาแบ่งปันคุณผู้ชมนะคะศิลาหุ้มทองหน้าม่วงนี่นะคะสวยมากค่ะคุณผู้ชมหน้าเขาเปิดม่วงเห็นไหมนี่นะคะ แจ่มมาก สวยมากและแปลกนะคะนี่เลยใครยังไม่มีนะคะแล้วใครอยากเก็บ มีหนึ่งกระถางนะคะหนึ่งเดียวสำหรับวันนี้นะคะคุณผู้ชมนี่เลย ศิลาหุ้มทองหน้าม่วงนี่นะคะ มาในทรงนี้เลยค่ะคุณผู้ชมและหลอดใหม่กำลังแทงมานี่ ได้ดูความป้ายความด่างเขา นี่นะคะสมคำล่ำลือนะคะสวยมากๆนะคะน้องมาฟอร์มนี้เลยนะคะคุณผู้ชมมาในไซส์6 นิ้วเช่นเดียวกันนี่ดูด้านข้างนะคะโตแล้วนะคะอย่างนี้เลยพี่น้อยให้ดู ศิลาหุ้มทองนะคะ หน้าม่วงนะคะหายากนิดนึงนะใครที่ยังไม่มีแล้วก็ไม้ไซส์เนี้ยค่ะคุณผู้ชมไม่ได้เพิ่งจะโตนะคะ เริ่มโตมานานแล้วแล้วก็เริ่มสวยแล้วนะคะโตเต็มวัยแล้วนะคะศิลาหุ้มทองหน้าม่วงนะคะพี่น้อยรวมส่งให้นะคะคุณผู้ชมเนาะ ต้นนี้กระถางนี้ รวมส่งที่300นะคะ20 บาทนะคะรวมส่งนะคะ320ศิลาหุ้มทองหน้าม่วงนะคะ รวมส่งให้นะคะต้นที่รวมส่งนะคะพี่น้อยขอเป็นแบบโอนเลยนะคะคุณผู้ชมเนาะเพราะว่าถ้าเก็บปลายทางเนี่ยมันจะไม่ได้ ราคานี้นะคะเพราะว่ามันจะมีในส่วนของที่ไปรษณีย์เขาจะต้องเก็บกับพี่น้อยอีกเพิ่มอีกนะคะเพราะว่าเป็นปลายทางแต่ทางที่ดีนะคะพี่น้อยขอเป็นแบบ แบบโอนเลยนะคะ320เนี่ยพร้อมโอนนะคะเนาะแต่ว่าถ้าท่านใดที่ติดจริงๆนะคะแบบอยากได้แต่ว่าขอเป็นปลายทางก็จะมีบวกเพิ่มอีก10 บาทนะคะคุณผู้ชมเนาะเป็น330นะคะทุกต้นทุกกระถางเลยที่พี่นกน้อยรวมส่งนะคะ ขอชี้แจงแบบนี้เลยนะคะสวยมากนะคะคุณผู้ชมนี่ ใครอยากได้อยากเก็บนะคะจัดได้เลยนะคะคุณผู้ชมเนาะ ศิลาหุ้มทองหน้าม่วงนะคะ330นะ นี่320จะส่งให้ฟรีค่ะ อ้าวต่อที่ต้นนี้กระถางนี้ค่ะอยากได้เทราปทีนะคะคุณผู้ชมหน้านี้เลยสวยมากนะคะสวยๆเลยแล้วดูใบใหม่มานี่สวยมากนะคะเทราปทีต้นนี้นะคะกระถางนี้ไม้นอกตู้นะคะคุณผู้ชมมาในไซส์5 นิ้วนะคะนี่ พี่น้อยแบ่งที่100 บาทนะคะสวยมากนะคะจัดจ้านเลยนะคะเข้มนะคะมีต้นเดียวกระถางเดียวนะคะ100 บาทค่ะคุณผู้ชม แล้วก็วันนี้ปิดท้ายกันที่ธาตุบางแก้วนะคะหน้านี้นะคะคุณผู้ชมนะคะเราแบ่งปันกันตามหน้าไม้นะนี่เลย สวยมากนะอันนี้เป็นไม้นอกตู้เช่นเดียวกัน จะสวยขึ้นเรื่อยๆนะคะแบบนี้เลยใบดกไปเยอะแล้วก็แข็งแรงเลี้ยงนอกตู้สบายค่ะก้านแข็งมากๆนี่นะคะคุณผู้ชมก้านน้องแข็งปึง นะคะแบบนี้เลยเพราะเขาเป็นไม้นอกตู้ค่ะแบบนี้ อันนี้นะคะนี่ถ้าบางแก้วสวยๆเลยเปิดหน้าเนี่ยอันนี้ใบใหม่สุดนะคะจะเป็นอย่างนี้เลยนะคะ แบ่งที่นะคะให้พี่น้อยให้ไปนะคะคุณผู้ชมเนาะ แบ่งที่70 บาทนะคะ นี่ให้ไปเลยนะคะสวยๆเลย นะคะนี่เลยสวยๆเลยค่ะคุณผู้ชมนี่ใครอยากได้อยากเก็บนะคะ ช่วงนี้นะคะเก็บได้ทุกต้นนะคะ พาราเบาๆจริงๆค่ะคุณผู้ชมนี่เลยนะคะ และนี่นะคะก็คือบอนสีสวยๆนะคะคุณผู้ชมที่พี่น้อยนำมาแบ่งปันกันในวันนี้ค่ะ ชื่นชอบต้นไหนกระถางไหนนะคะสามารถโทร สอบถามกันเข้ามาได้นะคะที่065นะคะ332 5515ค่ะ ท้ายคลิปกันแล้วนะคะขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งเข้ามาให้นะคะขอบคุณผู้ติดตามนะคะขอบคุณ FC ที่น่ารักนะคะขอบคุณ สำหรับ มิตรภาพดีๆระหว่าง เรานะคะคุณผู้ชมยังติดตามกันอยู่นะคะขอบคุณมากมายเลยนะคะ ก่อนจากกันวันนี้นะคะก็ บอกกันอีกหนึ่งรอบนะคะรอบนี้พี่น้อยจะส่งให้เช้าวันจันทร์นะคะวันจันทร์ที่7 กรกฎาคมนะคะต้นไหนที่บอกว่าส่งฟรีก็คือรวมส่งให้แล้วนะคะแต่ว่าต้นไหนที่ไม่ได้บอกก็คือ 1-3 ต้นค่าส่ง50 บาทนะคะ แบบโอนนะคะแล้วก็ปลายทาง70 บาทนะคะตามนั้นเลยถ้าเกิดว่ามีข้อสงสัยก็สอบถามกันเข้ามาได้ค่ะคุณผู้ชมนะคะเอาที่ว่า ถูกใจกันก่อนนะคะคุณผู้ชมเนาะถูกใจกันก่อนค่อยรับน้องไปดูแลค่ะ ก่อนจากกันวันนี้นะคะขอให้ทุกท่านโชคดีและมีความสุขในทุกวันจะทำการงานสิ่งใดให้สำเร็จผลนะคะพบเจอแต่คนดีๆสิ่งดีๆค่ะสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ และที่สำคัญนะคะขอให้ทุกท่านร่ำรวยร่ำรวยและ ร่ำรวยตลอดปีและตลอดไปกันทุกคนค่ะกลับมาพบกับพี่นกน้อยได้ใหม่นะคะใน EP ถัดไปนะคะสำหรับใน EP นี้นะคะขอบคุณและสวัสดีค่ะ